ค่ะ ก้อนรีวิวก็ลดอีก200 บาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่จะรับก้อนรีวิวก้อนนี้นะ ฮะ โอเค
มีแขนด้วย
J118 Mustang ชามัว ฮะ ให้พี่ตีถ่ายรูปฝั่งนู้นก็ได้ลูก นี่พี่ เป็นก้อนที่เรา ถ่าย รูป ตัดถ่ายรูป
เนี่ย
พรีวิว
เรากลับมาแล้วเหรอ
<laughs> นี่ใส่หุ่นใส่หุ่นสวยเราก็ไม่รู้นะว่ามันใส่ได้กับผู้ชายผู้หญิงหรือเปล่าหรือยังไงนะ โอ้หนังสวยนะ
นี่
อุ้ยอันนี้มันน่ารักจัง
แม็ก นี่
ก้อนนี้ลดเพิ่มอีก200นะคะ
อันเนี้ย
ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์ได้ สวยมากเลย
เฮ้ยตัวนี้ก็สวย
โอ้นี่นี่นี่อย่างเท่เลย
ไม่ไว้ไหนอะ
ฝั่งนู้นเลยลูก สวยมากเลยพี่ผ้าดี หนังดี เนี่ยไม่เสียไม่แตก ดูงานได้ ไม่เสียไม่แตกผ้าดีมาก
สวยมากตัวนี้
โอ้สวยว่ะ ลูกค้า มาเลยมาเลยมาเลย
นี่
สวยมากเลยอ่ะ
บี บีลลอร์ ลลอร์
แอมเบอร์ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ งานดีมากค่ะไม่มีเสียเลยอ่ะดูดิ ไม่มีเสียเลย
นี่น่ารัก
ก้อนใหม่มีพร้อมส่งนะใครจะเอาก้อนใหม่ ก้อนใหม่มีใครอยากได้ก้อนใหม่ สวยเวอร์เลยพี่ สวยเวอร์เลย ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับได้นะคะ ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์รับได้
มีแบรนด์ด้วย
ใครอยากรับก้อนนี้พิมพ์รับได้ค่ะพี่ Giordano นะ Gior เป็นไงสวยมากเลยอ่ะ
เป็นแบรนด์
โอ้ยสวยว่ะ ครอโคได โอ้ยแบรนด์เยอะ
500ลูกแรกอ่ะ
แบรนด์เยอะใช่ใช่ ใครเอาก้อนนี้พิมพ์ได้เลยพี่จ๋าลดอีก200ค่ะก้อนรีวิว
น้องแพงไปหยิบน้ำให้2 ขวด
ก้อนรีวิวลดอีก200นะคะ โอ้ยตัวนี้หนังสวยโอ้ตัวนี้ด้านในก็สวยว่ะ หนังสวยด้านในสวยพี่
แต่วันนี้ยังเปิดอยู่
คือเขาเป็นหนังแต่หนังเขานิ่มอ่ะ เนี่ย หนังเขานิ่มอ่ะ
อันนี้เป็นหนัง
อืม สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
แล้วรีวาย 6,900 นี่ยังอยู่ใช่ไหมมีลูกค้าจะรับมันมีรหัส CF อะไรไหม
ไม่มี ใส่จากในนี้เลยเดี๋ยวเราพิมพ์ให้
นี่พี่คนนี้ แกรับ ดนตรี
ราคาเท่าไหร่นะ
6,900
อันนั้นมันเป็นก้อนรวมชายหญิงใช่ไหมพี่ดำ ฮะ ผู้ชาย
ผู้หญิงแค่สองตัว
อ๋อ
นี่ เฮ้ยสีดำ เป็นแบบ นี่ เป็นแบรนด์
อันนี้เดี๋ยว ต้องพับนะพี่ดำ
ว้าว
สวยนะพี่ ใครเอาพิมพ์ได้นะคะ
ซาร่า
ไหนดิ มาดูดิ
แป๊บหนึ่ง
วันนี้เหมือนใส่สองด้านเลยพี่สวยจังอุ้ยเกสด้วยอ่ะ แบรนด์ออกเยอะมากเลยค่ะ แบรนด์ออกเยอะ
มันใส่ไม่ได้
เอามานี่ก็ได้หนู อันนี้หนูวางให้พี่ตีค่ะ อย่างสวยเลยซาร่าตัวนี้
สวยทุกตัว
พี่ตี รีบพิมพ์เลยค่ะใครจะรับก้อนนี้
ข้อหนึ่ง
ซาร่าตัวนี้สวย ใส่ไง ยังสวยเลยพี่ ใครชอบก้อนนี้หรือก้อนใหม่สอบถามแอดมินหลังบ้านได้นะคะ
อืม
นิ่ม
ระวังล้มลงไปนะ ก้อนใหม่ J118 เท่ากับจำนวนค่ะพี่ ก้อนใหม่ J118 เท่ากับจำนวนค่ะ ก้อนรีวิวพิมพ์รับได้ค่ะลดอีก200
ว้าว เฮ้ยนั่นชุดแบบแม่มดอ่ะ เฮ้ยอันนี้ ถอดหมวกออกไปด้วยนะ
รู้ฝั่งนี้
มันเต็มแล้วลูกพี่ตีแขวนไม่ได้ละ ระวังฝั่งนี้เลย
อุ๊ยสวยมาก โอ้นี่
นี่นะคะลูกค้า
นี่อันนี้สวยแบบสวยมากเลย มีลายด้วย นี่สวยสวยสวย
J118ค่ะพี่ก้อนนี้นะ J118 โอเค อ่ะ ไป